อันนี้จะเรียกว่างานฟิล์มรุ่นกรองแสงกรอง UV ค่ะ ถ้าติดตั้งในตอนกลางวันนะคะ ก็คือสามารถมองเห็นคนด้านนอกได้ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้ามองจากด้านนอกนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นเงาๆเหมือนตัวเองยืนส่องกระจกแบบนี้เลยค่ะ ก็คือคนด้านนอกจะมองไม่เห็นคนด้านในในตอนกลางวันแบบนี้เลยนะคะ งานฟิล์มตัวนี้นะคะ เป็นงานฟิล์มที่ติดตั้งแล้วกรองแสงได้ค่ะ ติดแล้วลดแสงจ้า ติดแล้วลดอุณหภูมิจ้า แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ ถ้าในบ้านเปิดไฟตัวนี้คนข้างนอกก็คือจะสามารถมองเห็นคนด้านในบ้านได้นะคะ ใครที่จะติดตั้งงานฟิล์มนะคะ ก็แนะนำให้มีผ้าม่านเอาไว้ช่วยพรางสายตาในตอนกลางคืนด้วยนะคะ รอบนี้เราติดตั้งงานฟิล์ม2สีค่ะ ที่กำลังติดอยู่ก็จะเป็นงานฟิล์มสีฟ้าเงินค่ะ เวลามองออกไปด้านนอกนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีฟ้าๆแบบน้ำทะเลแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ เราก็จะติดงานฟิล์มสีเขียวเงินค่ะ ก็เวลามองออกไปนะคะ ก็จะออกเป็นโทนสีเขียวๆนิดๆค่ะ จะบอกว่างานฟิล์มตัวนี้โทนสีกาคล้ายๆกันค่ะ ต่างกันนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่วางแบบว่าเทียบกันก็คือจะมองแทบไม่ออกเลย